สวัสดีครับ เลเลอ อันนี้รีวัว วันนี้มาซื้ออะไรนะ โชว์หน่อย ซื้ออะไร เปิดให้ดูหน่อย นี่นะ ชุดไอ้ชัตเทิลนะครับ มันใส่เกียร์ยากมาก วันนี้ก็เลยถอดลูกหมาก ถอดไอ้ก้ามปูมาซื้อนะ บาดเจ็บเล็กน้อยครับ ใส่เกียร์แบบใส่เกียร์ยากนะ ใส่เดินหน้าถอยหลังยากมากนะครับ ใส่ไม่ค่อยเข้า วันนี้ก็เลยถอดตัวนี้ดูนะ เนี่ย ไปซื้อมาแล้วครับ เนี่ย ตัวนี้ถอดออกมาก็จะเห็นเดือยตัวนี้ แล้วผมก็ถอดไอ้น็อตตัวนี้ดูนะครับ เนี่ย ถอดออกมาแล้วก็ตัวนี้หลุดนะ โอ้โห ตกใจหมดเลยนะ มันหลุดแบบ จับหมุนได้เลย หลวมๆ เลยนะ เนี่ย ตัวนี้หลุด ผมถอดไอ้แผ่นตัวนี้ออกมานะ ตัวนี้มันเลยหลุดครับ แบบหลุดแบบหลวมเลยนะ จับหมุนได้ มันไม่เข้าล็อกนะครับ โอ้โห ตกใจเลยนะ โทรไปถามช่างแก้วนะ บอกว่า เนี่ย ต้องรื้อเกียร์ออกมาเลย แล้วผมก็โทรไปที่ศูนย์เลยครับ โทรไปถามที่ศูนย์เลยว่าตัวนี้มันหลุดทำยังไงนะ เขาก็บอกให้ถอดตัวนี้ออกมา เนี่ย ถอดน็อตเบอร์ 12 ออกมา แล้วก็ดึงอันนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ขยับเดือยออกมา ขยับเดือยตัวนี้ออกมา แล้วก็หมุนให้มันเข้าล็อกคืนนะ เสร็จแล้วก็ได้นะ โห แบบโล่งใจเลยครับ ทีแรกนึกว่าจะได้รื้อเกียร์นะ ตอนนี้ได้แล้ว เนี่ย ตอนนี้ใส่ได้แล้ว นี่ครับ ใส่เกียร์ได้แล้ว ไหน นี่ นี่ใส่ได้แล้วครับ ตอนแรกใส่แบบนี้ไม่ได้นะ โอ้โห ตกใจเลยครับ โทรไปหาช่างแก้วก็ บอกว่าน่าจะได้รื้อนะ รื้อเนี่ย ตัดท่อนนะครับ ช่างแก้วก็ไม่ว่างด้วยครับ แกไปหยอดข้าวอยู่ ถ้าจะให้แกรื้อก็รอประมาณ 2 วันครับ รอให้แกหยอดข้าว 2 วันก่อน แล้วก็วันที่ 3 เราค่อยไปรื้อ เพื่อที่จะใส่เดือยนี้ใหม่ ครับ มันจะมีโอริงอยู่สองตัวนะ กันน้ำมัน แล้วก็ถอดออกเสร็จแล้วก็หมุนหาตำแหน่งครับ ให้มันเข้าล็อกคืนนะ เนี่ย ตอนนี้ก็ได้แล้ว พอได้แล้วผมก็ไปซื้ออันนี้มานะครับ เนี่ย ซื้อตัวนี้ใหม่เลย นี่ครับ ได้มาแล้ว แกะดิ นี่ตัวใหม่ครับ หาซื้อตัวใหม่เลย ไปที่ศูนย์เลยครับ แล้วก็พวกสลักตัวนี้ก็ใหม่ ตัวเก่าก็นี่ครับ ติดอยู่เนี่ย นี่สลัก แล้วก็พวกนี้ผมก็ซื้อนะ แต่ว่าไม่มีครับ ครับ เนี่ย นี่ท่อนนี้ครับ มันจะมีก้ามปูแล้วก็ไอ้น็อตตัวตั้งตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วย แล้วก็ลูกหมากด้วย เนี่ยจะมีลูกหมากตรงนี้ ผมสั่งใหม่ทั้งชุดเลยนะ ผมว่าจะซื้อมาทั้งชุดเลย แต่ว่าไม่มีของครับ เขาบอกให้สั่งไว้ ตัวเนี้ยชุดนี้แหละ ผมสั่งไว้แล้วครับ ก็มันไม่แพงนะ อะไรพวกนี้ครับ ตัวนี้ก็ 200 กว่าบาท ตัวนี้ก็ 200 กว่าบาท เนี่ย ตัวนี้ 200 กว่า ทั้งหมดนี่ก็ไม่ถึงพันครับ วันนี้ไปก็ได้มาแค่นี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะ แล้วก็สลักตัวนี้ ตีเข้ารูนี้ครับ เนี่ยเอาไว้ล็อกกับเดือยนะ อันนี้ก็ เฮ้ย อันนี้ก็ให้มาผิดด้วยเนี่ย ตัวนี้ให้มาผิดครับ ที่จริงมันต้องเป็นแบบนี้ เนี่ย เนี่ยดูครับ เขาให้มาผิด ไม่รู้สลักอะไรนะตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้ก็ไม่มีครับ ตัวนี้ก็เอาไว้เสียบกับ เนี่ย ก้ามปูตัวนี้ ผมจะไล่เปลี่ยนให้หมดเลย ผมคิดว่าตัวนี้มันหลวมครับเนี่ย ช่วงจังหวะมันฟรีมันเยอะครับ มันก็เลยแบบใส่เกียร์ยากนะ เราดันชัตเทิลนะ ดันใส่เกียร์ไปหน้าจนสุด มันไม่เข้าครับ มันเข้ายากนะ ผมก็เลยไล่เปลี่ยนพวกนี้ เดี๋ยวอันนี้ก็รอประมาณ 3-4 วันนะ เขาบอก เดี๋ยวสั่งไว้แล้ว ตัวที่ได้มาก็ประมาณนี้เนี่ย แค่นี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่มีนะ ก็เนี่ย ต่อกับตัวนี้ก็สั่งแล้วตัวใหม่ เดี๋ยวก็มาพร้อมกันกับพวกนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเริ่มประกอบคืนแล้วนะครับ วันนี้จะได้ไปไถนาต่อ แล้วก็ได้น้ำมันนะ มาแกลลอนหนึ่ง นี่ 700 กว่าบาทเลยนะ เอามาเติมเอาครับ มันมีไอ้ตรงกระบอกยกหน้ารั่วครับ ซึมๆ นะ ก็เลยซื้อมาเติมก่อน เอาถอยดู ตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้วครับ เดินหน้ามา ใส่ง่ายไหม เดินหน้าใส่ง่ายไหม เหรอ เดินหน้าใส่เบาๆ ดู ไม่ต้องดันสุดอะ ใส่แค่เบาๆ อะ เข้าแล้วเหรอ ง่ายไหม จอดก่อน เออ ดับก่อน เรียบร้อยครับ ใส่ตัวนี้ใหม่ไป โอ้โห แน่นเลยนะ เนี่ย ตัวเก่ามันแบบหลวมมากนะครับ ใส่ง่ายไหม
ง่ายมาก
ก่อนหน้านี้มันจะดังแบบครึกครึกเนาะ มันไม่เข้าครับ อ๋อ ถ้าง่ายแล้วก็โอเค อ่ะ หลังจากที่เปลี่ยนอะไหล่เสร็จก็มาไถต่อนะครับ อันนี้นาแชมป์นะ เนี่ย ดูตอนเขาใส่เกียร์ใส่ง่ายแล้วครับ ตอนแรกมันเข้าเกียร์ยากนะ เวลาเดินหน้าครับ ใส่ง่ายแล้ว อาการนี้แบบเป็นมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับ ที่ผมไปเอาคันนี้มานะ 2 ปีแรกนี่โอ้โห แบบทนใช้นะครับ มันใส่ยากก็ขับอย่างนั้นแหละ พอเข้าปีที่ 3 ก็ไถได้นิดเดียวครับ ไถไม่จบฤดูก็ใส่ไม่เข้าเลยนะ ผมก็เลยหมุนตรงลูกหมากนะครับ ถอดน็อตตัวเมียออก ตัวเมียที่มันเอาไว้ล็อกลูกหมากนะ ถอดตัวเมียทิ้งเลย แล้วก็หมุนลูกหมากเข้าไปอีกนะ ทีนี้มันก็เลยขับมาได้จน ขับมาจนปีที่ 3 นะครับ แล้วพอมาปีนี้ครับ ปีที่ 4 ก็เนี่ยไถจนเมื่อวานครับ มันเข้าได้อยู่แต่ว่ามันเข้ายาก เข้าเกียร์เดินหน้าครับ มันเข้ายากก็เลย วันนี้เมื่อเช้าผมก็เลยถอดเลยนะ ถอดดูว่ามันพอจะเปลี่ยนตัวไหนได้บ้างนะ ก็เลยถอดไปซื้ออะไรมาครับ ถอดไปหมดเลยทั้งลูกหมากทั้งลูกหมากทั้งไอตัวที่เปลี่ยนใหม่นะ ว่าจะเปลี่ยนให้ยกชุดเลยนะครับ ราคามันไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ชิ้นหนึ่งก็แค่ 200 กว่าบาทนะครับ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนใหม่หมดเลย แต่ว่าของมันไม่มีครับ ได้ของมาไม่ครบนะ ก็เปลี่ยนแค่ไอตัวที่ได้มาก่อนนะครับ ตัวที่เหลือก็สั่งไว้แล้วนะครับ รออีก 3-4 วันนะ เหลือพวกข้างหลังก็อยากเปลี่ยนนะครับ เนี่ยไอตัวแขนยกนะ แล้วก็พวกเนี่ยไอตัวตั้งนะครับ โซ่ข้าง ผมอยากเปลี่ยนหมดเลยนะ ของเดิมติดรถมาเขาแบบเหมือนเขาแปลงมาแล้วครับ มันไม่ใช่ของเดิมนะ เนี่ยตัวแขนยกนะ เหมือนเขาตัดแบบเหล็กแผ่นแล้วก็เจาะรูมานะครับ ตัดเหล็กแผ่น ตัดเหล็กแผ่นหนานะครับ แล้วก็เชื่อมตาไก่หัวท้าย มันไม่ใช่ของเดิมนะครับ ตัวนี้ผมก็อยากเปลี่ยนทิ้งเลยนะ เปลี่ยนยกชุดเลย ทั้งโซ่ข้าง ทั้งแขนยก แล้วก็ไอ้ตัวตั้งนะครับ แขนกลาง แล้วก็ตัวก้ามปูนะ ตัวที่ติดฝาหายนะ ผมอยากเปลี่ยนแบบยกชุดเลย คิดไว้ตั้งแต่แบบซื้อมาตอนแรกแล้ว เดี๋ยวรอดูปีหน้าครับ อยากได้ใหม่ชุดยกผานหลัง แล้วก็ยางหลังนะคู่หนึ่ง ชุดใบมีดดันดินกับผาน ผมอยากทำสีใหม่ ดูสีเก่ามันก็มองไม่เห็นแล้ว สีมันซีดไปหมดแล้วครับ เนี่ยอุปกรณ์นะครับ ด้านหน้าผานหลังผมอยากทำสีใหม่ ยังไม่รู้ว่าจะใช้สีของอะไรดีนะ ให้มันแบบใกล้เคียงของสีตัวรถนะครับ อยากทำสีแค่ช่วงไอ้ใบดันนะ เนี่ย คานใบดันแล้วก็หางหลัง ตัวรถก็สีเดิมนะ ก่อนโรงงานผมก็ทำสีแค่บังโคลนนะครับ บังโคลนมันถลอกหมดแล้ว บังโคลนสีมันจางนะ ผมก็เลยทำแค่สีไอ้ตรงบังโคลนนะ สองข้าง ซื้อสีที่ศูนย์ครับ แบบเปลืองมากนะครับ หมดไปหลายกระป๋องนะ กว่าจะขึ้นส้มให้นะ โอ้โห ไฟเลี้ยวหาย เนี่ย ไฟเลี้ยวยังไม่มีใสครับ ตัวที่เป็นสีเขียวก็หักไปแล้ว ไฟเลี้ยวไม่มีเลยตอนนี้ ครับ ตอนนี้ก็มาต่ออีกเจ้านะ เจ้านี้ไถรอบสองครับ ดูครับ ฟ้ามืดมาอีกแล้ว ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้วครับ 6 โมงเย็นนะ กะว่าจะเอาคืนนี้ให้เสร็จนะตรงนี้ ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหม ถ้าฝนตกก็ต้องหนีกลับบ้านก่อน โอ้โห ดูครับ ถ้าไม่ตกนี่ผมจะไถกลางคืนเลยนะ ไถมืดๆ มาหลายวันแล้วครับ ก็เร่งมากนะครับช่วงนี้ คนที่ก็รอปั่นก็รอมาหลายวันแล้วครับ ต้องรีบงานไถให้เสร็จนะ เหลือประมาณ 30 ไร่ครับงานไถ แต่พรุ่งนี้ผมว่าจะพักก่อนนะ ไปปั่นให้เขาก่อน ปั่นให้สักวันหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมาไถต่อ อีกประมาณวันสองวันก็หมดนะงานไถ ทีนี้ก็มีแต่งานปั่นยาวเลยนะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหม ถ้าตกนี่ก็ยากหน่อยครับ แฉะนะ โอ้โห ฝนมาแล้วครับ ขึ้นก่อนแล้ว แต่เอานานี้เสร็จครับ นาเดียว หนีเลยครับตอนนี้ โอ้โห ทั้งฝนทั้งลมเลยครับ ฟ้าก็น่ากลัวมาก ไปแล้ว นี่นาที่หว่าน เพิ่งแต่จะขึ้นเลยครับ ฝนมาอีกแล้ว จะรอดไหมเนี่ย เนี่ยเพิ่งแต่จะขึ้นนะ เขียวๆ เบาๆ นะพี่ฝน โอเค ผมกลับบ้านก่อนนะครับ ว้า